ผมคิดว่าก็ ถ้าหารือกับตำรวจเสร็จก็ผมว่าตั้งเดือนนึงได้ผมว่าช่วงปีใหม่น่าจะเป็นจุดที่ทดลองได้ดีเหมือนกันช่วงเดือนธันวา
เดือนธันวาคมปีใหม่นี้ผู้ว่าชัชชาติบอกมาแล้วครับ ว่าจะมีการทดลองเปิดสถานบันเทิงถึงตี 4 คาดว่าการทดลองนี้จะจำกัดเฉพาะโซนท่องเที่ยว อย่างข้าวสาร สีลม ซอยคาวบอย นานา สุขุมวิท หรือพื้นที่อื่นๆที่มีลักษณะเดียวกัน ต้องรอฟังความชัดเจนอีกทีครับ แน่นอนว่าความคาดหวังคือการกระตุ้นเศรษฐกิจภาคบริการและการท่องเที่ยว สร้างรายได้สร้างงานมากขึ้น แต่สิ่งที่ตามมาครับก็ต้องมีการบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด ต้องกวดขันสถานบันเทิงนอกเขตโซนนิ่ง ห้ามเปิดเกินเวลา ต้องไม่มีส่วย เจ้าหน้าที่ตำรวจฝ่ายปกครองเข้าไปจัดการพื้นที่ได้อย่างชัดเจน ต้องดูแลให้กระทบพื้นที่โดยรอบให้น้อยที่สุดครับ มาตรการเมาไม่ขับ ดื่มอย่างมีความรับผิดชอบ ถ้ากรุงเทพมหานครทำโซนนิ่งได้สำเร็จครับ จะเป็นโมเดลให้เมืองท่องเที่ยวสถานบันเทิง ไม่ว่าจะพัทยา ภูเก็ต เชียงใหม่ สมุย และอีกหลายจังหวัดสามารถจัดการพื้นที่ได้ และถ้าสามารถโซนนิ่งเขตท่องเที่ยวตามเป้าหมายได้ คาดว่าจะสามารถเพิ่มเงินจากการท่องเที่ยวไม่น้อยกว่า 20% และเป็นส่วนหนึ่งในแผนดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติไม่น้อยกว่า 35 ล้านคนภายในปี 2567 ครับ